สวัสดีครับ สวัสดีเด็กผีทุกคนครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องเล็กๆของเราครับผม ช่องสำหรับแฟนบอลคนหนึ่งนะครับ ที่มีความคิดที่ไม่เหมือนใครนะครับ LSW เด็กผีครับ วันนี้เราจะเข้ามาสู่ในช่วงของ การพูดคุยเรื่องของกุนซือนะครับผมคนใหม่ ไม่ว่าจะเป็นกุนซือระยะสั้นนะครับ กุนซือระยะยาวนะครับ วันนี้ผมจะมาคุยในเรื่องของประเด็นที่ เราปลดโอเลกุน่าโซชาออกแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้คือ ทางบอร์ดบริหารได้ตั้งทางไมเคิลคาริกนะครับขึ้นมาเป็นกุนซือนะครับผมในเรื่องของการคุมระยะสั้นให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ พ้นซีซั่นนี้ไปก่อนหรือไม่ก็คุม 2-3 นัด แล้วก็จะเปลี่ยนทางกุนซือคนใหม่นะครับเข้ามาคุมในเรื่องของระยะสั้น แล้วจบซีซั่นมาเราถึงจะพูดคุยในเรื่องของกุนซือระยะยาวของเราครับ ต้องเท้าความไปถึงว่า ไมเคิลคาริกนะครับได้รับ การไว้เนื้อเชื่อใจจากทางบอร์ดบริหาร ในการขึ้นมาคุมทีมนะครับขัดตาทัพแทนโอเลกุน่าโซชานะครับ ทำไมไมเคิลคาริกถึงได้ขึ้นมาครับ แน่นอนครับไมเคิลคาริกคือตำนานสโมสรคนหนึ่งอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นแฟนบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ผมมองว่านะครับผมบอร์ดบริหารยังไม่อยากจะทิ้งนะครับในส่วนที่โอเล่ทำมา 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ DNA ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองหรือว่า ในเรื่องของสไตล์การเล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองในฤดูกาลนี้นะครับผม คือเขาก็อยากเห็นนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ ทำขึ้นมาโดยโอเลกุน่าโซชาเนี่ย ต่อจากโอเลกุน่าโซชาแล้วเป็นมือขวาคือไมเคิลคาริกเขาจะทำทีมเนี้ยที่เขาทำมาด้วยกัน มันจะไปได้ถึงไหน แต่ที่บอร์ดบริหารต้องปลดโอเล่ก็คือ มันเป็นเสียงสะท้อนนะครับ จากแฟนบอล <coughs> หลายๆทาง ไม่ว่าจะเป็นต่างชาติหรือว่าในประเทศอังกฤษเองหรือว่าในเมืองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองคือมันไม่ไหวกับโชชาจริงๆนะครับเขาก็เลยปลดออก แต่ทีเนี้ย พอเปลี่ยนมาเป็นไมเคิลคาริกแล้ว คือทางแฟนบอลอย่างผมเองผมเป็นคนคิดที่ คิดลึกมากว่าเฮ้ย เมื่อปลดโอเล่คุณจะเอาใครมาคุม ตรงเนี้ยแฟนบอลหลายคนอาจจะไม่ได้คิดครับแต่ว่าอย่างผมเองผมคิดเลยว่าเฮ้ยถ้าโอเล่ออกไปแม่งใครจะมาคุมวะ เอาไมเคิลคาริกขึ้นมาคุมนะครับแน่นอนครับ แผนการทำทีมรูปแบบเดิมมีแน่นอน การคุมทีมในรูปแบบเดิมๆมีแน่นอน แต่ถ้าว่าโอเลกุน่าโซชาที่ทำไว้ถือว่าดีนะสำหรับผมแล้วผมมองว่าการทำให้ DNA ของแมนยูนะครับในนักเตะหลายๆคนนั้นมันโผล่ขึ้นมา หรือว่าการควบคุมนะครับห้องแต่งตัวของโอเล่ทำได้ค่อนข้างดีมีช่วงหลังๆครับ 2-3 เดือนที่โอเล่ทำไม่ได้แค่นั้นเองนะครับ พอ เปลี่ยนจากโอเล่นะครับผัดถ่ายเป็นทางด้านไมเคิลคาริก ทีเนี้ยนะครับ ทางแฟนบอลก็จะเห็นปัญหาเดิมๆครับ ปัญหาเดิมๆที่โอเล่ทำใน 2-3 เดือนที่ผ่านมานั่นก็คือในเรื่องของ สไตล์การเล่น ผมคิดว่านะครับไมเคิลคาริกที่ขึ้นมายังไงเขาก็ต้องเล่นบอลสไตล์เดิมครับรับรอโต้รอจังหวะนะครับอาศัย เขาเรียกว่าความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะ ในการทำเกมขึ้นไปด้านบนแล้ว จบสกอร์ อาศัยในเรื่องของการตัดบอลแดนกลางนะครับผมอาศัยในการตัดบอลแล้วก็รอโต้รอสวนผมว่ายังจะเห็นบอลสไตล์เนี้ยจากทางไมเคิลคาริก จะไม่ได้เห็นบอลสไตล์สวยงามนะครับเหมือนกับใครๆหลายคนที่หวังว่าเมื่อปลดโอเล่ไปแล้ว passion มันจะเพิ่มทำให้นักเตะเล่นบอลสวยงามนู่นนี่นั่นผมว่า ใน 4-5 นัดต่อไปเนี้ยยังไม่เห็นบอลสไตล์เดิมเลยเหมือนที่โอเล่ทำ ก็คือ รับรอโต้รับรอสวนรอตัดบอลแดนกลางแล้วสวน อันนี้คือผมคิดว่ามีแน่นอนแล้วก็เป็นอย่างนี้ เรื่อยๆสำหรับไมเคิลคาริกครับเพราะว่าแน่นอนไมเคิลคาริกอ่ะเขาเป็นมือขวาของโอเล่ถูกปะ ยังไงโอเล่ก็ต้อง ทำทีมมากับคนคนนี้ แล้วคนคนนี้เขาจะทำทีมแบบไหนถ้าเกิดว่าไม่ทำทีมเหมือนกับ หัวหน้าคนเก่าที่เขาเคยทำที่เป็นแบบแผนมา ผมมองไปถึงทั้งข้อดีและก็ข้อเสียข้อดีคือนักเตะชุดนี้ คือเล่นแผนการแบบนี้ เล่นฟอร์มแบบนี้มานานแล้ว เขาก็จะมีความคุ้นชินในการเล่นแผนนี้ครับเขาก็จะไม่ได้เปลี่ยนสไตล์การเล่นอะไรมากมาย และผมมองไปถึงข้อเสียครับ ถ้าเป็นข้อเสียนะที่ผมมองก็คือถ้า ทางไมเคิลคาริกนะครับไม่ยอมนะครับ ไม่ยอมนะอันนี้คือไม่ยอมส่งนักเตะใหม่ๆลงไปในทีม ไม่ยอมส่งนักเตะใหม่ๆเข้าไปในทีมอันนี้ผมมองเป็นข้อเสียแบบร้ายแรงมากๆเพราะอะไร เพราะว่าที่โอเลกุน่าโซชานะครับโดนปลดณปัจจุบัน แฟนบอลทุกคนรู้ดีเพราะอะไรเพราะความหัวดื้อหัวรั้นของโอเล่ครับที่ยังจะใช้ตัวเดิมๆที่ยังจะใช้วิธีการเดิมๆนะครับเล่นกับ ทีมระดับในทีมบอลของพรีเมียร์ลีกจนผลลัพธ์มันออกมาเป็นที่น่าไม่พอใจของ แฟนบอลปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเพราะฉะนั้นนะครับใครที่ความคิดเห็นยังไงนะครับรบกวนคอมเมนต์ไว้ใต้ด้านล่างแต่ถ้าเกิดว่าใครที่มองเห็นเหมือนกันกับผมนะครับผม กดไลค์กดติดตามเพจให้ผมหน่อยนะครับผมช่อง LSW เด็กผีครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราจะพูดไปถึงนะครับในส่วนของแผนการทำทีม หรือว่าแผนการเล่นของ ไมเคิลคาริกนะครับ ผมยังมองว่าคาริกยังจะเล่นแผนเดิมของโอเลกูนาโซชา คือ 4 4 2 3 1 เหมือนเดิม ไม่เปลี่ยน สำหรับไมเคิลคาริกยังเล่นแผนการเดิมเลยแผนการเดิมเลยที่โอเล่เขาทำมาหลายๆปี รับรอโต้รับรอโต้ แต่สิ่งที่ผมอยากจะเห็นจากไมเคิลคาริกคือ คุณอย่าหัวดื้อแบบโอเล่ได้ไหม คุณอย่าหัวดื้อแบบโอเล่ได้ไหม โอเคครับ การมีลูกรักนะครับ การมี 11 ผู้เล่นตัวจริงนั้น มันดีมากๆ เพราะอะไรทุกคนรู้ดีครับ ถ้าเกิดเรามี 11 ผู้เล่นตัวจริงนะครับ ที่จะลงไปแล้วทำทีมหรือว่าทำเกมออกมาได้สวยงาม ทำสกอร์ได้ มีผลลัพธ์ตามที่ต้องการ อันนี้เราเห็นด้วย แฟนบอลทุกคนเห็นด้วยที่จะใช้ตัว 11 ผู้เล่นตัวจริงของคุณ แต่ถ้าเกิดว่า 11 ผู้เล่นตัวจริงของคุณนั้นนะครับผม ทำอย่างที่คุณคิดไม่ได้ ผลิตผลสกอร์ไม่ได้ รูปเกมไม่สวยงามนะครับผมเกมไม่ได้ดังใจ ยังไงคุณก็ต้องเปลี่ยน อันนี้คือถ้าเกิดไม่จบโค้ชทุกคนก็รู้ก็น่าจะรู้ดีสำหรับแฟนผี นะครับ อย่าง สี่แนวรุกนะครับผม แรดฟอร์ด คริสเตียโน โรนัลโด เมสัน กรีนวูด อย่างที่ทุกคนเห็นครับ เมสันเล่นไม่ได้สี่แดนหน้าของเราเชื่อมต่อเกมกันไม่ติด มันต้องมีสักตัวหนึ่งอะที่เป็นปัญหาณตรงนั้น แล้วโอเล่มองไม่ขาด ไป drop ฝั่งซ้ายอย่างเดียวเลยโอเล่ ฝั่งขวามึงไม่ drop บ้าง เพราะฉะนั้นครับ สิ่งที่ผมอยากเห็นใน 4 แนวรุกของเรานะครับบรูโน่ยังไงก็ต้องยืนหน้าอยู่แล้ว 4 แนวรุกที่ผมอยากจะเห็นเลยนะ ฝั่งขวาพอเหอะเมสันฤดูกาลนี้ คำว่าลูกรักอย่ามีเลย เมสันหลบไปก่อนนะครับ ให้พวกพี่ๆเขาได้เล่น ให้คนที่ฟิตเล่น ให้คนที่พร้อมจะลงเล่น พร้อมจะ ทำผลงานลงเล่นบ้าง เมสัน drop ไปก่อนครับ ผมอยากให้จอร์ดอนชานโชที่คุณซื้อมาเกือบๆ 70-80 ล้านอะ ให้เขาลงปั้นเกมบ้าง ฝั่งซ้ายครับผมไม่เถียงเลยฝั่งซ้าย คุณจะใช้ใครก็ได้ นะครับ อองโตนี่มาซิยาลนะครับผม มาคัส รัชฟอร์ด ก็เล่นได้ 2 ตัวนี้ผัดเปลี่ยนกันเล่นไปเลยนะครับ ใครฟอร์มดีคนนั้นเล่นครับ ใครที่ฟอร์มตก drop ซะ หน้าเป้ายังคงยึดมั่นเป็นคริสเตียโนโรนัลโดบ้าง นาทีที่ 60-70 คุณจะเปลี่ยนเป็นคาวานี่ลงมาเชื่อมเกม โอเค เห็นด้วย เบอร์ 10 playmaker ของเรายังไงก็ต้องบรูโน่ครับบรูโน่ต้องลงทุกเกมทุกนัด บางนัดอาจจะสลับเป็นเจสซี่ลินการ์ดบ้าง บางนัดอาจจะสลับเป็นดอนนี่ฟานเดอเบกบ้าง อันนี้คือดี ตัวไหนฟอร์มดีเอาลง ตัวไหนฟิตลง ไม่ใช่ว่าไม่ฟิตคุณเข็นลง คู่แดนกลางแม็กเฟส คุณได้พิสูจน์มาหลายนัดแล้วว่า แม็กเฟสเล่นไม่ดี แม็กเฟสเล่นไม่ได้ กองกลางหลวม เพราะฉะนั้นผมขอเหอะไมเคิลคาริก แม็กเฟส drop ไปก่อน drop ไปก่อนเมื่อตัวผู้เล่นมันไม่มั่นใจอ่ะ คุณ drop ไปเลยนะครับผม ตัดสินใจให้มันเด็ดขาด drop ไปเลยครับแม็กเฟสผมอยากเห็นคู่กลางคู่เดิมเลย ที่ลงเล่นกับทางวัตฟอร์ดที่ผ่านมา มาติดครับ คู่กับฟานเดอเบก เห็นชัดๆเลยเกมครึ่งหลังที่เราเล่นกับวัตฟอร์ดอ่ะ ก่อนที่แฮร์รี่แม็กควายจะโดนใบแดงนะ คือเกมเรา smooth มากในแดนกลาง คือผมไม่เห็นการต่อบอลหรือการจ่ายบอลอะไรแบบเนี้ย มานานมากสำหรับแดนกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เพราะฉะนั้นครับ เนมันยามาติด คู่กับดอนนี่ไปยาวๆก่อนที่คุณจะเปลี่ยนอะไรไปมากกว่านี้นะครับ ให้เชื่อมเกมตรงกลางเนี่ยให้มันดี มีคนอคติกับดอนนี่ว่าดอนนี่เล่น คู่เกมรับไม่ได้ คุณก็เห็นมาแล้วนะครับว่า แนวรับที่มีดอนนี่ฟันเดอร์เบกตรงกลาง เขาตันบอลไป2ทีนะ ที่ผมเห็นเกมกับวัตฟอร์ดแล้วเขายืน possession ดีมากทำให้วัตฟอร์ดเล่นในตรงกลางยากมาก ส่วน แผงเกมรับ4ตัว คือ แฮร์รี่แม็กควายโดนใบแดง เอริกไบยี่ครับ แน่นอนต้องมาแล้ว ไบยี่คู่ลินเดเลิฟ แต่ว่าผมขออย่างเดียวผมยังเห็นภาพติดไบยี่อะ ที่มันเหวออยู่ เหวอยังไงคือมันจะมีบางเกมที่ไบยี่แบบแม่งโชว์เหนือ เกมที่ไม่มีอะไรอย่างเกมเจออะไรสักอย่างเมื่อฤดูกาลที่แล้วผมจำไม่ได้ ที่เขาไปโชว์เหนือ จะพักบอลโดยใช้ไหล่อะจำได้ไหม ปึ๊กโดนแขนแฮนด์บอล จุดโทษ แน่นอนนะครับถ้าไบยี่ลงนะครับผมคุณต้องเตือนสติไบยี่อยู่ตลอดเวลาว่า มึงอย่าเหวอนะ มึงอย่าเหวอนะไบยี่มึงอย่าโชว์เหนือนะ ลินเดเลิฟแน่นอนครับมันเป็นตอนนี้ถ้าเกิดไว้ใจได้มากสุดก็คือลินเดเลิฟ เพราะอะไรเพราะวารานเจ็บเพราะแฮร์รี่แม็กไกวร์โดนใบแดง โดนแบนไป2นัด นะครับผมจากบอลพรีเมียร์ลีก แต่ว่าเกมที่เจอบียาร์เรอัลใน UCL แน่นอนครับแฮร์รี่แม็กไกวร์คู่ลินเดเลิฟต้องมา เนี่ยผัดเปลี่ยนกันได้ แต่ไบยี่ถ้าเกิดจะลงในเกมพรีเมียร์ลีกนะ ผมขอเลย ผู้จัดการทีมเน้นย้ำไบยี่เยอะๆว่าอย่าเวอร์นะลูก ยังไงก็ห้ามเวอร์เด็ดขาด แบ็คขวาครับผม อารอนวานบิสาก้า เขาเคยเล่นดี จนกระทั่งทีมมันเขาเรียกว่าไง ทีมฟอร์มทีมมันแย่ลงเรื่อยๆ แล้วฝั่งขวาเราก็แย่ไปหมด มันสะเทือนไปถึงอารอนวันบิสาก้าด้วย แน่นอนครับวันบิสาก้ามันไม่มีตัวกดดันที่จะมาเล่นฝั่งขวา แต่ผมไม่แน่ใจจริงๆนะครับ ผมไม่ได้ตามข่าวเกี่ยวกับอเลสเตเลส เกมที่เจอวัตฟอร์ดนะ ตอนลูกชอเจ็บ ผมนึกเลยว่าเฮ้ยเตเลสลงว่ะ เตเลสต้องมาว่ะ แต่ทำไมเขาเรียกเอาดาโลลงอันนี้ผมไม่แน่ใจ เตเลสไม่ฟิต หรือว่าเตเลส เจ็บ หรือว่าเตเลสป่วย หรือว่าเตเลสไม่พร้อมยังไง ผมไม่ทราบจริงๆเกี่ยวกับอเลสเตเลส ใครทราบพิมพ์บอกผมที ดาโลควรไปกดดันนะครับวานบิซาก้า เพราะว่าดาโลเล่นแบ็คขวา ผัดเปลี่ยนกันเล่นเลยครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้เกมรับแน่นๆ คุณเอาอารอนวานบิซาก้า คุณอยากได้เกมลุกเนียนๆ คุณก็เอาเดียโก้ดาโลแค่นั้นเอง แล้วฝั่งซ้ายแน่นอนครับ ถ้าเกิดลุกชอเจ็บอเลสเตเลสต้องลงแล้วนะ เตเลสยังไม่ได้ลงเกมพรีเมียร์ลีกเลย ผมเห็นลูกที่เตเลสคอสเข้าไปสวยๆให้คาวานี่โหม่งเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ผมเห็นอเลสเตเลสเติมเกมลุกไปยิงในเกม UCL เมื่อเดือน 2 เดือนที่ผ่านมา แต่ว่าหลังจากนั้นคือผมไม่ได้เห็นอเลสเตเลสอีกเลย อยากเห็นนะ ผมอยากเห็น แล้ว มือประตูครับ DKR เกมเจอวัตฟอร์ด ผมว่ามันมีลูกเวอร์หลายลูกอะ2ลูกสุดท้ายที่ วัตฟอร์ดยิงได้อะมันเป็นลูกเก่งของเดวิด DKR ครับ ผมไม่แน่ใจจริงๆว่าทำไมลูกนั้น DKR ถึงเซฟไม่ได้ มันอาจจะเป็นเพราะจังหวะบอลหรือว่าเขาหลอกยิงเสา2เอาเสาแรกอันนี้ผมไม่แน่ใจ แต่ว่า ลูกปิดเสาแรกประมาณนั้นนะผมว่า DKR ปกติต้องทำได้ดีมากกว่านี้ อันนี้ DKR ก็ถือว่าหลุดฟอร์มไปค่อนข้างเยอะ นะครับ นี่คือภาพโดยรวมที่ผมอยากจะเห็น แต่ท้ายที่สุดแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับผู้จัดการทีม ว่าไมเคิลคาริกนะตอนนี้ที่มาเป็นกุนซือขัดตาทัพนะครับผมจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไง แต่ถ้าเกิดว่าถ้าให้ผมคิดเล่นๆนะครับ ตัวไหนที่ฟิตตัวไหนพร้อมลงเล่นตัวไหนฟอร์มดีคาริกคุณเอาลงไปเล่นก่อน ไม่ดีค่อยเปลี่ยนเป็นตัวเดิมในครึ่งหลังเวลาหลังนะครับก็ได้ นะครับไม่เสียหายอะไรมากเพราะตอนนี้คุณคือกุนซือถัดตาทัพ คุณสามารถเปลี่ยนได้คุณไม่ต้องปรึกษาใครไม่ต้องปรึกษากับ คนอื่น คุณคุมไปเลย แล้ว reaction ผมขอหน่อย การตะโกนบอกนักเตะคุณอย่าตะโกนแบบโอเล่แล้วกัน ตะโกนเบาๆมันไม่มีใครได้ยินครับ ตะโกนหนักๆไปเลยนะครับแล้วก็คุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราให้ก้าวไปสู่ในเรื่องของ top 4ให้ได้ในฤดูกาลนี้ผมไม่ขออะไรมากเพราะเราเปลี่ยนแปลง เรื่องของผู้จัดการทีมจะไปหวังแชมป์ณตอนนี้เหรอคงจะยาก หวังให้จบ top 4 UCL เข้ารอบลึกๆแค่นี้ผมพอใจแล้วครับในซีซั่นนี้ นี่คือเรื่องที่ผมอยากจะเห็นจากไมเคิลคาริกครับ ใครที่เข้ามาดูนะครับผมที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องเล็กๆของเราครับ LSW เด็กผีรบกวนกดติดตามให้ด้วยใครชอบความคิดเห็นแบบนี้รบกวนคนละ1ไลค์นะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ